สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้แม่ครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านคำอักษรต่ำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ยออูยูไม้เอกยู่ ยออียีไม้เอกยี่ ยู่ยี่ หอนำยอออกเสียงเป็นหยอ ยออากออยาก อยากไย่ ยออำยำไม้เอกย่ำ ทอเอาเทาไม้โทเท้า ย่ำเท้า ยอเอือเยือไม้เอกเยื่อ ยอไอใย เยื่อใย รอไอไรไม้เอกไร่ นออานา ไร่นา รอไอไรไม้โทไร้ ทออีทีไม้เอกที่ อนำยอออกเสียงเป็นหยอ ยออูยูไม้เอกอยู่ ไร้ที่อยู่ รออัวรัวไม้โทรั้ว มอไอไมไม้โทไม้ รั้วไม้ รออูรูไม้โทรู้ วออิวิ ชออาชา รู้วิชา มอแอแมไม้เอกแม่ วออาวาไม้เอกว่า แม่ว่า ชอแอแชไม้เอกแช่ นออำนำไม้โทน้ำ แช่น้ำ นออำนำไม้โทน้ำ วออาวาไม้โทว้า น้ำว้า กล้วยน้ำว้า ทออำทำ ชออัวชัวไม้เอกชั่ว ทำชั่ว คนทำชั่วคือคนไม่ดี มออามา มออามาไม้เอกมา มา มา ขออีขีไม้เอกขี่ มออามาไม้โทม้า ขี่ม้า มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ ชอเอาเชาไม้โทเช้า เมื่อเช้า ทออทอไม้เอกท่อ นออำนำไม้โทน้ำ ท่อน้ำ ฟอไอไฟ ฟออาฟาไม้โทฟ้า ไฟฟ้า พออพอไม้เอกพ่อ คออาคาไม้โทค้า พ่อค้า ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ชออือชือไม้เอกชื่อ ทอเออเธอ ชื่อเธอ มออือมือ ชออำชำไม้โทช้ำ มือช้ำ คออำคำไม้โทค้ำ วอไอไวไม้โทไว้ ค้ำไว้ งอโอโงไม้เอกโง่ งอเอาเงาไม้เอกเง่า โง่ เง่า ทอเอาเทาไม้เอกเท่า นออีนีไม้โทนี้ เท่านี้ นอเอาเนาไม้เอกเน่า ฟอเอะเฟะ เน่า เฟะ คออาคาไม้เอกค่า งออูงู ค่า งู
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ